ตอนนี้เราอยู่ทางขึ้นภูทับเบิกครับเราอยู่ร้านลูกชิ้นห้าบาท
มีอะไรบ้างคะ
ภูทับเบิกเที่ยวอะไรกันนะพี่ หรือขี่รถขึ้นไปดูบรรยากาศแล้วก็ลงมา
หลายที่นะนี่ถามโชเฟอร์ได้เลยค่ะ
เหรอ
คนขับรถนี่ไงโชเฟอร์เขาจะแนะนำได้ค่ะ
อ๋อ
แนะนำให้เดินนะ
ถ้าเบิกถ้าเบิกเขาไปดูหิมะกัน
หิมะ มีด้วยเหรอครับ
มีสิ บัวหิมะ
บัวหิมะอ๋อ
บัวหิมะ
อันนี้แยกมาอันนี้แยกมา อันนี้แยกไป อันนี้เดี๋ยวจ่ายพร้อมกันค่าน้ำเลยนะ โอเคได้แล้วชิมเลยดีกว่าชิมก่อน เห็นมันน่ากินกรอบๆ มี แตงกวามีผักชีนะ ลูกชิ้นเนื้อ อืมน้ำจิ้มเข้มข้นว่ะ
น้อยไว้ลง ติ๊กต็อก ให้โอ้โห
อืม อร่อย
ลูกชิ้นห้าบาท
ติ๊ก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 
อ่าเดี๋ยวลุงพาเที่ยวอันนี้
ติ๊ก
อันนี้รถท่องเที่ยวทางขึ้นภูทับเบิก
มีรถท่องเที่ยวครับเบิกค่ะ
อ่า
ใครสนใจรถขึ้นไม่ไหวเครื่องร้อนเครื่องฮิต ถ้าเอาขึ้นไม่ไหวขึ้นสองแถวได้
อ๋อคิดยังไงฮะ
คิดราคาห้าเที่ยวก็หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะครบทุกที่ใช้เวลาหกชั่วโมง
หนึ่งพันสองร้อยบาทนี่นั่งได้กี่คนเนี่ย
นั่งได้สิบสองคนค่ะ
อ๋อก็ตกคนละร้อย
ถ้าหนึ่งคนเหมาก็หนึ่งพันสองร้อยบาท
แต่ว่าวิ่งไปกลับเลยนะ
ครับถ้าใครมารถตู้สิบสองคนจะได้เปรียบหน่อย
อ๋อรถรถตู้มันขึ้นไม่ไหวนะ
รถตู้มันส่วนมากเขาดันขึ้นไม่ค่อยไหวเขาใช้สองแถว
รถรถผมขึ้นไหวไหมฮะ
ขึ้นไหวค่ะ
อ๋อรถเราขึ้นไหว
ถ้าอย่างดีก็ใช้รถสองแถวก็จะดีค่ะเพราะว่ามันจะกระจายรายได้ให้กับประ
อ๋อ นั่น
เอ
วันนี้มากันสามคนจ่าย
สามคนก็คนละ คนละสามร้อยก็ไปค่ะ
สามร้อยก็ไปโอ้โห
<laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
จบคลิป
ขอบคุณค่ะ
เที่ยวผาหัวสิง
ไป
วัดป่าภูทับเบิก
จุดแรกนี่ผาหัวสิง
ครับ
อันที่สอง
วัดป่าภูทับเบิกจุดสูงสุดที่วัดอุณหภูมิจุดเช็คอิน
อ่า อ่า
แล้วก็ ไร่ริมผา
ไร่ริมผา
เออแล้วก็หน้าด่านตลาดมง
หน้าตลาดมกจก
จบคลิป
แล้วก็กลับมานั่งฝั่งนี้
กลับมาฝั่งนี้
อ๋อแล้วปกติเขาไปจอดรถกันตรงไหนเนี่ย
ถ้าใครจะชิวร้านกาแฟอาหยงก็ได้แวะริมทางได้ตลอดค่ะ
อ๋อส่วนมากเขาจะไปฝากรถไว้ตรงนู้นกัน
ใช่
อ
โอเคจบคลิป
ื ม
ขอบคุณครับ
ค่ะที่ราคาเดียวกันนั่นแหละ
นี่เติมความสดชื่นโอเลี้ยงก่อนแล้วเดี๋ยวตามด้วยยกล้อ อืม
แม่ค้าจะยกล้อให้อ่า
อืม
ได้
ช่วยยกล้อให้หน่อยฮะ
อ่าสามใส่นี้จะได้ค่ะ
นี่ ดูยกล้อยังไง
โอเค
แม่ค้าใจดี มาแล้วยกล้อดูซะก่อน
เอาลองเอาชิมก่อนค่อยใส่ถุงก็ได้อ่ะ ถ่ายรูปก่อนจะได้สวย
อืม
โอ้โห น่ากินมาก
ต้องคนป่ะ
ไม่ต้องคนนี่ป๋า
อืมกระทุ้งมา
เอาหน่อยๆคนข้างหนึ่งอีกข้างนี่จะถ่ายรูปไม่ต้องคนคนข้างหลังนะ
อือหือ
ดีมากดีมาก
โอเคไหม
โอเค
ร้านกาแฟนะคะ กาแฟโบราณทางขึ้นภูทับเบิก
ตรงข้างเซเว่น
ข้างเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
อยู่ข้างเซเว่นอยู่ข้างเซเว่นแล้วก็มีรถพาเที่ยวอยู่ตรงนี้
รสชาติเป็นไงป๋า
ทั้งหมดเป็ดเสร็จกี่บาทอันนี้แก้วละยี่สิบห้า
ได้เท่าไหร่
รวมทั้งหมดร้อยห้าสิบรวมทั้งหมดร้อยห้าสิบโอเคจ่ายตังค์เลยนะครับ โอ้ตังค์อย่างเยอะครับตังค์ชันนะครับ โอ้โหดูครับทางชันนะครับ สามพันวีเจเทอร์โบครับชิวๆครับ งาน ใช่ป่ะ นี่เลี้ยวนี่
ลองขึ้นดูดิ แอลป้า
โอ้ โหเอ๊ะพาคุณสิงไปที่ไหน
หาที่จอดรถ
นี่จอดรถ
ป้า
สำหรับ กระโจมหลังที่ห้า อันนี้เป็นจุด พักที่หนึ่ง จุดท่องเที่ยวที่หนึ่งครับผาหัวสิง ตอนนี้หัวสิงโดน หมอก คุมอยู่นะครับ บรรยากาศนี่คือดีมาก โหพี่หนกเคยเห็นอะไรแบบนี้หรือเปล่า ฮะ
เราอยู่กี่ฟุตเนี่ยเหนือระดับน้ำ
ไม่รู้อะต้องไปศึกษาใน Google จริงๆตรงนี้มี มีที่พักด้วยนะ
มีที่พักใช่
ใช่พี่หนกชอบไหม รู้สึก ไม่เคย
รู้สึกหนาว
ไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อน ข้างล่างก็คือ
อะไรสักอย่าง กิ้งลงไปก็มีโอกาสเรียบร้อยนะบอกเลย
ที่พักที่ โอ้เต็มไปด้วยหมอก อืม มีกางเต็นท์ด้วย ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบ เด็กสิบปีขึ้นไปร้อยห้าสิบ เด็กอายุห้าถึงสิบปีร้อยหนึ่ง หันหน้ามางี้นิดนึง โอเค อ่ะตะโกนเลย
โคตรเท่
<laughs>
ไงล่ะเจอพลังขึ้นเต่าเข้าไปหนาวเลยไหมล่ะ สวัสดีชาวโลก ข้างล่างไงเต็มเลย ดูดูพี่นกพี่นกนกดู เย็นมาก
ภาพเนี้ยเหมาะ
อ่ะสวัสดี สวัสดีดิ สวัสดี พี่น้องประชาชนหน่อย
สวัสดีฮะพี่น้องประชาชน
พี่นก พี่นกจัดการ
สวัสดีพี่น้องประชาชน
<laughs> เออ ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอกตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ ตรงป้าย อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด องศา ขึ้นข้างบนป่ะ
ขึ้นไปเลยดิ
ขึ้นหรอ โอ้ สวยจัง ขึ้นทางข้าง
ลานจอดป้า
อ๋อนี่ร้านจอดละ
ป้ามองไม่เห็นเหรอ
อืม สวยจังเลย สวยจังเลย จังเลย เฮ้ย อะไรวะ ถอดรองเท้าเหรอ อ๋อพระนอนองค์ใหญ่ ตอนนี้เรากำลังจะ รอบดิ่งพาเดินรอบหนึ่งครับว่า มีอะไรที่รอบพระธาตุนี้นะครับ ที่แน่ๆก็คือเราจะเห็น พญานาค นะครับรูปปั้นพญานาคเลื้อย ไปรอบ ไม่รู้เรียกอุโบสถหรือว่าพระธาตุ เป็นพญานาคเงินกับพญานาคทอง ฮะ ไหนพญาครุฑ
มันบอก
ใช่ใช่พญาครุฑ
ปางยืนนี่หว่า
ใช่ที่นี่มีแต่พระ มีแต่พระองค์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เสียวลื่นมากเลยตอนนี้
เสียวลื่นใช่ไหมพื้นมันเปียก ตอนขึ้นน่ะมันเหนื่อย
แต่ตอนลงอ่ะสบายสบาย
มันจะใช่ถูกต้องมันเปรียบเสมือนคนที่พยายามไปสู่ความสำเร็จอ่ะ พอถึงมันถึงจุดสุดยอดเสร็จตอนทางลงเนี่ยมันคือความสุขชัดๆเลย
ความสุขแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเสียวลื่นมากเลย ได้เลื่อนไปตอนได้เลื่อนไปครั้งนึงแล้วเกือบลื่นอ่ะ
ครบรอบแล้วทุกคน
ในที่แครอทไข่กำละยี่สิบบาทค่ะสามกรัมห้าสิบ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ตลาดหมูค่ะ
อ๋อตลาดมง
มีผักแคลขายไหมคะ
ผักแคล ไม่มีค่ะพี่
จะไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ไม่มีเฉพาะที่เขาแต่ที่อื่นมี ร้านต่อไปมีไหม
ร้านอื่นอาจจะมี
ผักผักอะไรนะ
ผักแคลค่ะ
เคล
เคล
ไม่มีไม่มีร้านไหนมีเลยใช่เหรอคะ
อืมอืมอืม
อันนี้อันนี้จะมันกว่าค่ะถ้าพูดถึงตัวนี้
อืม
อ่าตอนนี้เราได้อะโวคาโดอร่อย
อันนี้พี่อันนี้เหมือนอะโวคาโดนะต้องวางไว้ให้นิ่มก่อนค่อยทานนะคะ
เป็นไงนี่เซนท้อไม่เคยกินครั้งแรก
เคยกินเคยกิน
มัน หวานมันมาก
เคยกินแต่แบบอย่างอื่นแต่แบบนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้เหมือนอะโวคาโดพี่ไปวางไว้ให้นิ่มก่อนค่อยทานนะคะถ้าไม่นิ่มทานแล้วติดฝาดนะประมาณสองวันสุกค่ะหนูไม่หนูหนูไม่หยิบลูกสุกพร้อมทานไปให้เลยนะ
อืม ขอ ขอขอชิมอีกได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้
ลูกที่ ลูกที่หั่นแล้วขอหมดเลยได้ไหม
อ๋อแล้วเดี๋ยวหนู
น้องเอาลูกที่สุกอ่ะแล้วน้องเอาทำให้พี่กินอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูแถมให้เป็นหนึ่ง
อ๋อมีอุตส่าห์แถมด้วยนะ โอ้โห โลนึงนี่ได้ตั้งหลายลูกมันเบาเหรอ โอ้โหทีไออะโวคาโดอันนี้ได้แค่สองลูกเองไอ้เนี่ย
หนักเม็ดมันนะดิป้า
อืม อ่ะแนะนำเลยน้องของมาซื้อกับน้องกินเลยมา
อ่าอันนี้อันนี้สุกพร้อมทานนะต้องนิ่มอย่างนี้คุณพี่จับดูนิ่มถ้าไม่นิ่มทานแล้วติดฝาดนะคะ
อ่า
โอเค
อันนี้นิ่มแล้วไหนที่ไม่นิ่มเป็นไงดูดิ
แข็งจะแข็งทุกลูกเลยเหมือนอะโวคาโด
จะลองแขนลองกิน
โอ้โหแข็งลูกจริง
จริงค่ะแข็งทุกลูก
อันนี้มันต้องรอกี่วันนะคะ
วันสองวันค่ะถ้าพี่ไปอากาศร้อนๆก็ไม่ถึงค่ะ
อื
อ๋อ
ม
อันนี้มันมันมีตำหนิอ่ะ
เอาเปลี่ยนได้ค่ะถ้ามีตำหนิ
ลูกเท่ากันไหมโอ้เท่านี่พี่ว่าเท่ากัน
ค่ะได้ค่ะได้
อะไรวะ
อ่ะ
อ่ะนาริหยิบกินเลยนาริเอามากินดิ
อันนี้ อ่ะอันนี้
ดูดิหวานจริงหรือเปล่า
เอออ๋อ
โอ้เป็นคนเป็นคนซื้อที่ทุเรศมากเลย
<laughs> อันนี้คือ
สาม
เซียนท้อเซียนท้อ
เทียนท้อ
ไม่มีเม็ดเหรอวะ
ไม่มีเม็ด
มีค่ะมีเม็ดเล็กนิดหน่อย
เม็ดละนิดหน่อยอ่ะแกะมาเลย
อ๋
ใช่
หนึ่ง
อ
ใช่มีมีเล็กเม็ดประมาณเนี้ย
ซี่
มีเม็ดเหมือนกัน
อ๋อนี่ไงเนี่ยเม็ดเขาเหมือนมังคุดเลย
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะกัดเลย ชิมนี่หวานไหม หวานมันเหมือนเมื่อกี้
อืม
ถูกต้อง หูหวานหวานจัดเลยนะ
อร่อย อืม
ควรจะแช่เย็นกินหรือว่ากินอย่างนี้ดีกว่า
ที่อย่างนี้ค่ะพี่มันเป็นผลไม้
อืม
เหมือนมันอะเหมือนมันญี่ปุ่น
เหมือน
มันบดบดบด
อะ
อ๋อ
ฟักทอง
เหมือนมันญี่ปุ่นอะ
อืม
หวาน
โอเค
อร่อย
อันนี้เราเรียกว่าเราทดลองกิน แล้วก็ซื้อกลับโลเดียว
อ่ะอันนี้
ลองกินทุกอย่าง
อ่ะพี่เทนะ
อ๋อ
โอ้ยขอลองบ้างได้ไหมนะ
อ่ะได้ค่ะได้
โอ้โหน่าน่ารักก็ใจดี
ค่ะอ่ะ
อ่ะแมคคาเดเมียสด
แล้วก็นี่เป็นอัลมอนด์อบเนยค่ะใช่ค่ะนี่อบมาแล้วค่ะ
เหมือนเขาคั่วมาแล้ว อืม
โอบมาแล้วเหรอ
อร่อย
ค่ะค่ะอ่ะแล้วแล้วก็นี่เป็นอัลมอนด์อบเนยค่ะเก็บเปลือกนะคะ
อ๋อเขาทอดเอง
ค่ะใช่
เอามันก็มันมันปกติอะ
อืม
ถุงเท่าไหร่
ถุงละหนึ่งร้อยค่ะมีถุงเล็กร้อยหนึ่งถุงใหญ่สามร้อยค่ะ
อืมเขาก็ขายง่ายนะขายร้อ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 ย อันนี้คือ
อะโวคาโด
อัลมอนด์ค่ะอัลมอนด์
ไม่ใช่ อัลมอนด์อัลมอนด์
อะโวคาโด
อะโวคาโดอะไรปะ
เอาไป
มันนะอ๋อถ้าอัลมอนด์นี่จะออกมันหวาน แต่ถ้าเป็นแมคคาเดเมียนี่ก็คือจะออกมันเลย
อืม
แล้วก็นี่เป็นพิสตาชิโอลองชิมได้ไหม
อ่า อะไรนะไอ อัลมอนด์ใช่ไหมหวานมันเขาเขาน่าจะ
ค่ะ
เขาอบน้ำน้ำผึ้งเอาน้ำผึ้ง
มีน้ำตาลนิดๆอมน้ำตาล
อบอ่าอ่าอบเนยค่ะอัลมอนด์อบเนยค่ะใช่
อมเนย เนยหวาน
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็นี่เป็นน้ำพิสตาชิโอค่ะ
อืม
พิสตาชิโออันนี้
อันนี้ชอบเลย กินไหม
กินเป็นอันนี้เม็ดพิสตาชิโอมันจะหอมๆหน่อย
บวยได้ไหมคะคุณพี่ชิมมาหรือยัง
ซื้อมาแล้วค่ะบัวซื้อแล้ว
อืม
แล้วก็มันเป็นโดโซะญี่ปุ่นค่ะพี่ลองชิมได้ไหม
ที่ตัง
ไม่เอา
มา ต้องให้เด็ก
ไม่เอานะ
เราโซนญี่ปุ่นกินบ่อย
ชิมมันนั้น
อ่าโอเค
อะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบ
อ่ะอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ
ทดลองไวน์ อันนี้กี่ดีกรี
สิบดีกรีค่ะ
สิบดีกรีอันนี้เป็นอะไร
บลูเบอร์รี่ค่ะ
บลูเบอร์รี่นะ
แล้วก็นี่เป็นลิ้นจี่ค่ะ
อ่ะ ลิ้นจี่อันนี้บลูเบอร์รี่
อ่ะนั่นบลูเบอร์รี่ก่อน
เป็นไง
เหมือนกัน
เหมือนกันโอเคอร่อย อ่ะอันนี้ต่อไปเป็น
อ่าอันนี้ลิ้นจี่ค่ะ
บลูเบอร์รี่ไม่ชอบอ่ะ มันก็จะมีกลิ่นพิเศษอะนะ อันนี้ลิ้นจี่อ่ะ
แล้วก็นี่เป็นเมลอน
ลิ้นจี่น่าจะชัดเจนทานง่าย
อืม
ดีเป็นไง
เหมือนลิ้นจี่จะออกขมๆกว่าชาวบ้านค่ะ
เหรอ
อ่าแล้วก็นี่จะเป็นเมลอนค่ะ
โอ้ยมีมีเมลอนด้วย
ค่ะอ่านี่เป็นเมลอนค่ะ
เมลอน คืออร่อยทุกอันแหละแต่ว่ารู้สึกองุ่นหวานจะกินง่ายสุด อันนี้เมลอน
แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ มีประมาณสิบตัวได้นะคะแม่
อืม
เมลอนไม่เคยชิมใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเคลองเลย
หอม
อืม
หอม เมลอนอร่อย
นะเมลอนเป็นไง
อร่อย
อ่าแล้วก็นี่จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่า เออ ชิมจนเมาหมดแล้ว จะมี
ไอ้เป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อีกอ่ะ โอ้ย
แล้วก็นี่เป็นดอกไม้ค่ะดอกไม้นี่ก็หอมนะ
โอ้โหให้ชิมทุกรส
อันนี้ออกติดหวานนิดนึง
อันนี้อะไร
เมลอน the best
แล้วก็ อ่าอันนี้เป็นดอกไม้ค่ะออกติดหวานนิดนึงนะ
เมลอนดีนะ
ดอกไม้อ่ะดอกไม้อะไร
ดอกไม้รวม
เป็นดอกเป็น
ดอกไม้อย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนดอกอะไร อ่า X อะไร exotic white ดอกอะไรวะ
อืม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันคุณพี่
โอ้
อ่ะดอกไม้
แล้วก็นี่จะเป็นกุหลาบ หอมแต่ออกหวานแล้วก็ติดขมนิดหน่อย
กินยาก
กินยาก
พึ่ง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  เอออันนี้กินยาก
อ่า ไอไอจะเป็นอ่า
ไปแล้ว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 
มันเบอรี่ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว แก้วสุดท้ายแม่ค้าลองไม่ไหวแล้วนะ
โอ้เหลือเหลือข้าวเหนียวดำกูยังไม่ชิมเลย
โอ้ยมีข้าวเหนียวดำอีก
มีข้าวเหนียวดำอีก
แม่ค้าไล่พึ่งไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวแม่ค้าไล่ให้
ไปเลยมันต่อยนารีแพ้เพื่อ
อ่าแม่ค้าไล่หน่อย หาแม่ค้าดีกว่ากูแม่ค้าทำไงวะ
เด้อ
ไปยัง
ไปแล้วค่ะคุณ
มันบอกชิมเยอะเกินไม่ซื้อทีหนึ่ง
อ่าอ่าอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไร
อ่าอันนี้เหรอมันเบอรี่
มัมเบอรี่ เมลอน the best
โอ้
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ เอ่อมันเบอรี่เนี่ยเหมือนเหมือนแอลกอฮอล์เต็มๆเลยนะ ข้าวเหนียวดำ
สาโท
สาโทชัดๆเลยนี่
แล้วก็จะเป็นทับทิมค่ะ
เออสาโท อืม เมลอนดีนะ
ไม่ไหวแล้วแม่ค้า
อ่าอันนี้อันนี้สุดท้ายแล้วอันนี้ทับทิมค่ะคุณ
สุดนี่นี่อะไรอีก
ทับทิมทับทิม
ทับทิม ทับทิมโอ้โห แม่ค้านี่ขยันให้ลองจริงเลย
อย่านะอย่านะ จะเกิดนะครับ
เมลอน the best
เมลอน the best นะ
กูจะเออ กูคิดว่านั่นนะครับ
อืมเมลอนดีกว่า
ใช่
อ่ะปากกลับแล้วอิ่มเมา